แล้วมามา มา เรียบร้อยแล้วพี่น้องไปบัดนี้ห้าง จากลูกน้อยเข้าห้องน้ำแล้วเรียบร้อย
พ่อแม่คิดตังค์นะมั้ง
เออถ่าโตคนเดียวนี่ พ่อใหญ่ไม่แม่นแล้วหรอบ่ เราไปแต่โดนแล้วรอแต่นุ้ยน้อยเข้าห้องน้ำพาได้ไปซื้อของอยู่พี่น้องเลย เออ ไปเอารถมา เอารถเข็นมาเร็วๆ รอแต่เพิ่นเข้าห้องน้ำพ่อใหญ่ไม่แม่นแล้วหรอบ่ <coughs> คนหลายได้มื้อนี้วันเสาร์นะ มามา มาจ้ามาจ้า มามาเร็ว
ไปสิ
ไป เบิ่งแม่เข็น โอ้คนหลายได้นุ้ยมื้อนี้ คนเยอะมากทุกคน
ไหนอ่ะทำไม
ทำไมล่ะน้องคนหลายแฮงมานี่เข็นมานี่ลูกมาเข็นมัน เข็นไปพุ่นก็ได้เดี๋ยวแม่ไปรอ ไปเอา เห็ดก่อนอู้ยบักม่วงไม่อย่างงามเลยจ้า มะม่วงมันก็มี มะม่วงเขียวเสวยโลละ95 บาทนะคะ เขียวเสวย หน่วยแก่ดีนะ เอาสักสองลูก นี่แก่จัดเลยนุ้ยมาเอามะม่วงแล้ว นุ้ย เอามะม่วงมัน โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันบ่ทันได้สุกเลยนะมันเหลืองซื่อๆมันไม่สุก มันสีเหลืองเฉยๆเลยเนี่ยเอามาไว้เร็ว มันไม่สุก มันบดสุกมันเหลืองเฉยๆลูกเอามาไว้เร็วๆมาไว้ไปเอาเห็ดไป เอาเห็ดซื้อเห็ดกันจ้า แชมปิญอง นุ้ย รอนุ้ยก่อนพี่น้อง เอารถเข็น มาซื้อเห็ดไปแกง มาเร็ว เอาไปไว้เลย
หวาน
เออเอาไปไว้ แชมปิญอง เห็ดหอม ไม่ได้แม่มึงเอาเห็ดหอม อยากได้ดอกน้อยๆดอกน้อยๆพี่น้องเนาะเอาดอกน้อยๆเอาแพ็คนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ดอกใหญ่นะคะ ทุกคนเอาไว้ เอาดอกน้อยๆไปแกงกับอันเห็ดแชมปิญองนะคะทุกคนเห็ดแชมปิญอง ค่ะ นี่ก็จะไปเอาผักแป้นก่อนนะจ๊ะผักแป้น เอาผักแป้น นี่ผักแป้นนะคะทุกคน อย่างงามเลยจ้าผักแป้น ยอดอ่อนๆ เดี๋ยว เลือกสักหน่อยเนาะจ้ะเนาะนี่ นะคะ รอบนี้สิเอาไปลายมะกำอยู่พี่น้องเลือกเอานะคะ ทุกคนเขาสิเลือกเอายอดอ่อนๆนะทุกคนนะ นะคะงวดนี้สิซื้อไปตุนไว้เนาะจ้ะเนาะ เลือกเบิ่งเอานะจ๊ะ เลือกได้จ้า นี่ ต้นใหญ่ๆสักหน่อย นี่ทุกคนนะ ต้นน้อยๆ
แม่คะหนูไปเอาขนมหน่อย
เอา3เลยทุกคนค่ะงวดนี้
แม่
3
ข้าวอ่ะ ข้าวสาร
ข้าวสารมีอยู่3เอา3 4 4มัด4แพ็คอ่ะนุ้ยอ่ะ เลือกเอานะคะ อ่อนๆอ่ะเรียบร้อยไปเอากระหล่ำ
ไปพาหนูไปเอาขนม
เอามะกอจากลูกก่อนจ้ะ มะละกอ ลูกงามๆ แต่ว่ามะกอที่เสาเดือนใส่ถุงไว้ก็ยังเด้อพี่น้อง นะ ที่ซับใส่ถุงไว้ยังอยู่เอาไปกิน
ไป
ไป
พาหนูไปเอาขนมหน่อย
ได้ผักแป้นแล้วนะคะทุกคน
แม่พาหนู
อันนี้แม่มาเปลี่ยนเอาแคนตาลูปไปเปลี่ยนเอาหลายอย่างมันมีสองอย่างก็ต้องเอาแคนตาลูปเดียวก็ได้มันมีหลายอย่างผสมกันนะแม่ ไปเอาไปมันมีอัน หลายอย่างผสมกันในแพ็คเดียวเห็นไหม เออเราเลือกก็ได้ได้ล่ะไป เอากะหล่ำก่อนไปเลือกเอา มีสองอย่างนี่ไงเธอก็เลือกเอาแม่ นี่แม่มีนี่แม่นี่ เอามาอันนั้นน่ะอันนี้ก็แคนตาลูป
เอา อยากเอาเนี้ย
ฮะ
อร่อย
แม่ซื้อไปแล้วมะม่วงก็แล้วแต่
หนูเอาเนี้ย
แต่ว่าแม่ว่ามีส้มโอก็ได้กินได้ถึงอันนี้นะ
ก็อร่อยนะ
เออ มีส้มโอด้วยอันนี้เอาไว้ค่ะแม่แคนตาลูปอันนึงนะ เอามะม่วงแล้วเอาแคนตาลูปไว้ตัว กะหล่ำ เอากะหล่ำโลเท่าไหร่วะ โลละ55เอาสักสองอันนะทุกคนโอ้กะหล่ำอันนี้ โอ้กะหล่ำนี่สวยขนาดเลยจ้ะ สวยงาม น่าจะลูกละกิโลได้แน่นแฮงนะคะทุกคนกะหล่ำอ่ะ แม่ก็เดือนเอาหัวนี่นะ กับหัวน้อยอีกหัวหนึ่ง นี่นะทุกคนได้แล้ว กะหล่ำสองหัว กะหล่ำสองหัว กะหล่ำสองหัวเอาอีกหัวหนึ่ง เอาสักสามหัวเนาะจ้ะเนาะเอาไปคั้นผักดองเฮา นะคะ ไปคั้นผักดองของเรา โอ้อย่างงามเลย หัวแน่นๆ สวยงามมากทุกคน ไป
ไป แม่ไปเลยไม่ต้องเอาอะไรแล้ว
หลายอย่าง หลายยงหลายอย่าง เดี๋ยวเลือกเอา มันมีอันนี้พวกหมักซีดาผมด้วย หมักซีดาใส่กับอัน มะม่วงก็มีพี่น้องนะคะเลือกเอานะคะ เดือนว่าอยากได้สักแพ็คหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะไม่เอานี่ ไปเลย ไปทุกคน
หาหมู
อันนี้ไม่ต้องใช่ไหมคะ กะหล่ำ เห็ดไม่ต้อง ผลไม้ไม่ต้อง เอาแต่กะหล่ำอย่างเดียว มะม่วง มะม่วง2 ลูก เอามะม่วงไปหน่อยเนาะ มะม่วงนี่นะ บ่แม่นแพ็คเพิ่นว่าเอา เอาไปรอบัดนี้
เย่
เรียบร้อย
ไปหาพ่อไม้ก่อนนะ
ฮะ
พ่อไม้
พ่อไม้อยู่ไส เออไปเลยไปเลย ไป ทุกคน
แม่บ่าย 2แล้วเหรอ ฮะ บ่าย 3แล้ว อยากให้มันถึง 4 โมงจะได้ไปทะเล ไม่เอาปลานะพ่อบอกว่าไม่ให้เอาปลาแล้ว
บ่เอาปลาใส่
ไม่ <laughs> ไม่ชอบปลา
ไม่เอาปลาว่าซั่น บ่ให้เอาปลาเอาหยังไปกินละบัด พระเจ้า เอาปลาหนึ่งตัว เอาไปนึ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง สิเอาโตบ่ใหญ่ เอาโตพอดีพอดีนะคะทุกคนนะ อันนี้เป็นปลากระพงขาวนะคะ เอาปลาทูสองแพ็ค ปลากระพงขาว ปลาทูสองแพ็คลูก มาเลือกเอาปลาทูก่อนพี่น้อง อ่ะ ปลาทูสองแพ็คนะคะ ปลาดุก
แม่ ไปหาพ่อไม้ก่อนนะ ถ้าหนูเจอพ่อไม้เดี๋ยวหนู
ปลาดุกเขาเจ้าเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เราเอาไปทำกับข้าวได้เลยนะคะทุกคน แบบนี้ก็โอเคนะทุกคนค่ะ เอาแพ็คหนึ่งนะ ชั่งปลาให้หน่อยค่ะ ปลาพี่น้อง เอา วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ